ถึงเทศกาลกินเจแล้วนะคะ แล้วก็มาทำเผือกทอด ข้าวโพดทอดทานกันค่ะ ส่วนเต้าหู้ทอดเราก็ซื้อเต้าหู้นิ่มจากตลาดมาทอดทานเองได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็น น้ำจิ้มแบบมะขามนะคะ เผือกทอดนี่ก็จะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อันนี้ทอดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ยังกรอบมากอยู่เลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มนี่จะอร่อยมาก ก็เป็นข้าวโพดทอดนะคะ นี่ก็กรอบนอกนุ่มในเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เดี๋ยวเราแช่มะขามทิ้งไว้ก่อนนะคะ ชั่งมะขามไว้ร้อยกรัม ใส่น้ำหนึ่งถ้วยตวง ปริมาณสัดส่วนอยู่ต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาผสมแป้งเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งถ้วยครึ่ง อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็หนึ่งถ้วยครึ่ง ผงฟูสามช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะไม่ปรุงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะจิ้มกับน้ำจิ้ม คนให้ส่วนผสมของแห้งกระจายทั่วดีค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำปูนใสลงไป เราจะใช้มือลงไปนวดแป้งเลยก็ได้นะคะ จะได้ละลายเข้ากันไวนะคะ อันนี้ก็ละลายเข้ากันดีนะคะ ไม่มีก้อนแป้ง แป้งจะให้มันเหนียวๆอย่างนี้นะคะ ไม่ให้มันเหลว แป้งสูตรนี้เราจะทำเผือก สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ ข้าวโพด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ นี้เราก็กะเอานะคะ แบ่งเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งใส่ข้าวโพด อีกครึ่งหนึ่งใส่เผือก เราคนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็จะพักไว้ให้ผงฟูทำงานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างพักแป้งเราก็มาทำน้ำจิ้มนะคะ มะขามเปียกที่เราแช่ทิ้งไว้นะคะ ก็มาขยำเลยค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาขยำ แล้วก็นำมากรองเลยค่ะ อันนี้น้ำที่เราเหลือไว้นะคะ อีกหนึ่งถ้วยก็เทใส่ลงไป ขยำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมากรอง นำน้ำมะขามเปียกมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ เกลือ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ชิมรสชาติที่พอใจ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ ก็จะจิ้มเผือกทอด มันทอด แล้วก็ตือคาโคเนี่ยค่ะ จิ้มได้หมดค่ะ และน้ำจิ้มนี่จะมีรสชาติหวานนำนะคะ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆ นี่เดือดทั่วแล้วนะคะ ปิดไฟเลย อันนี้เราพักไว้ก่อนนะคะ เราเดี๋ยวมาทอดเผือกทอดข้าวโพดค่ะ เราจะเช็คน้ำมันโดยการนำตะเกียบไม้จุ่มลงไปตรงกลางนะคะ ถ้ามีฟองขึ้นตรงปลายตะเกียบก็ คือน้ำมันร้อนใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ฟองขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เบาไฟเป็นไฟกลาง เราจะใช้ไฟกลางทอดนะคะ จะใช้เวลาทอดนานหน่อยนะคะ เพื่อให้มันกรอบนานค่ะ นี่เราทอดให้เหลืองสวยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็นำออกมาพักไว้บนตะแกรง เราก็มาทอดข้าวโพดต่อเลยนะคะ เราทอดนะคะ เราก็คอย แง้มดูว่ามันเหลืองยัง ถ้ายังไม่เหลืองก็ ปล่อยไว้จนเหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับด้านทีเดียว ทอดให้เหลืองสวยทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้ายังไม่เหลืองเราก็กลับด้านทอดให้เหลือง ในการทอดข้าวโพดนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการทอดน้อยกว่าเผือกนะคะ สีสวยทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักใส่ตะแกรงไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความกรอบนะคะ อันนี้ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ข้างในก็จะนุ่มๆนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบมาก ข้าวโพดทอดนะคะ นี่ก็กรอบนอกนุ่มในเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะคะ พริกป่นเพิ่มความหอมค่ะ พริกสด ผักชีซอยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไป และสามารถพูดคุยสอบถามกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ